วันนี้ร้านขายเพชรแห่งนี้เขาได้ต้อนรับลูกค้าคนสำคัญด้วยล่ะ นี่คืออเล็กซ์เขาคือหนุ่มที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองนี้ มันก็ดูดีอยู่นะ แต่ฉันว่าเครื่องประดับพวกนี้ธรรมดามากเลย ฉันอยากได้อะไรที่ดูหรูกว่านี้หน่อยอะ นี่แหละสิ่งที่ฉันกำลังตามหา ใครก็จะไปต้องการป้ายราคาแบบนี้กันเล่า ฉันว่ามงกุฎนี่ก็น่าจะเหมาะกับฉันอยู่นะ คุณว่างั้นไหม รวมเป็นเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ครับ ตอนแรกฉันคิดว่าจะแพงกว่านี้ซะอีกนะเนี่ย นี่มันที่ไหนกันนะ โอ้ ชิวพ่อหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าอีริก เขาเป็นคนที่ใช้เงินได้สุรุ่ยสุร่ายมากเลย ว้าว นี่มันหวีทองคำเหรอเนี่ย นี่มันเหมาะกับผมของฉันมากเลยอะแล้วราคาแบบนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ฉันว่าฉันซื้อมาหน่อยดีกว่า รวมเป็นเงิน 5,000 ดอลลาร์ครับ นายเก็บตังค์ทอนไว้ได้เลยนะ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับคุณ นี่มันไม่ครบนะครับ และนี่คือพีทหนุ่มไม่ค่อยมีเงิน เขาเป็นคนที่ขยันมากเลย ว้าว นี่ฉันเจออะไรด้วยเนี่ย วันนี้ฉันนี่โชคดีจังเลย นี่มันแบงค์100ของจริงเลยเหรอ ฉันว่าวันนี้ฉันคงต้องซื้ออะไรในร้านนี้หน่อยแล้วล่ะ นี่มันราคาเท่าไหร่กันเนี่ย คุณรู้อะไรไหมผมว่าผมคงไม่ต้องการเครื่องประดับพวกนี้แล้วล่ะ ผมเอาเงินพวกนี้ไปเก็บไว้ในกระปุกออมสินดีกว่า ไม่มีอะไรที่จะมาทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้ เท่ากับกาแฟบดใหม่ถ้วยนี้แล้วล่ะ พ่อหนุ่มคนนั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย น้องๆ ฉันขอเมนูหน่อยสิ มาแล้วครับคุณผู้ชาย คุณอยากสั่งเลยไหมครับ สั่งเลย งั้นฉันขอแฮมเบอร์เกอร์ สลัด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวใส่ซีฟู้ดด้วยนะ ได้เลยครับ ฉันขอเค้กแล้วก็เครื่องดื่มด้วยแล้วกัน ได้ครับ อีริกเขาไม่เคยยอมแพ้อเล็กซ์อยู่แล้วล่ะ เขาก็เลยพยายามที่จะทำให้พ่อหนุ่มคนนั้นเห็นว่าเขาเจ๋งมากแค่ไหน อิจฉาฉันไปเลยก็แล้วกันนะอเล็กซ์ กินให้อร่อยนะครับ ขอบคุณมาก การเป็นคนร่ำรวยมันก็ดีแบบนี้แหละ เพราะว่าคุณสามารถซื้อของกินได้เยอะเลย นั่นน่ะเหรอที่เขาเรียกว่าความร่ำรวยอ่ะ เขาดูกันที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณ งั้นฉันว่าฉันสั่งอาหารที่ดีที่สุดของร้านนี่หน่อยดีกว่า สงสัยอเล็กซ์คงต้องมาแบ่งกับฉันแล้วละมั้ง นั่นมันอะไรกันเนี่ย ขอบคุณมากเลยนะ นี่หรอกพวก เนี่ยที่เขาเรียกว่าอาหารจานพิเศษ ว้าว เฮ้ย เอาของพวกนี้ไปทิ้งเลย แล้วช่วยเอาอาหารจานพิเศษแบบนั้นมาให้ฉันที ไม่มีใครเห็นแล้วใช่ไหมเนี่ย เยี่ยมไปเลยล่ะ วันนี้ฉันหิวมากเลยอ่ะ ว่าแต่เขาสั่งอะไรของเขานะ สงสัยจะต้องใช้วิธีนี้หน่อยแล้ว โอ้ นี่มันอย่างกับอาหารของชนชั้นสูงเลยอ่ะ เยี่ยมไปเลย ฉันอิ่มแล้วล่ะ อาหารของคุณมาเสิร์ฟแล้วครับ มาสักที มันก็ดูประณีตดีนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เป็นอาหารสูตรพิเศษของร้านเราเลยครับ มันอร่อยมากเลยนะครับ ช่วยเก็บตังค์ทางนี้ทีนะ ได้ครับ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมครับ เยี่ยมมากเลย แป๊บนึงนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นทิปของนายนะ คุณใจดีมากเลยครับ นี่ฉันก็อยากจ่ายเงินแล้วล่ะ คุณจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือเปล่าครับ ไม่ ฉันว่าฉันขอจ่ายเงินสดดีกว่า นี่สำหรับการบริการของนายนะ มันเยอะมากเลยอ่ะ ฉันอยากให้ทิปนายเพิ่มสักหน่อยอ่ะ นายสมควรได้มาแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้อ แหวนเพชรงั้นเหรอ งั้นได้เลย เดี๋ยวฉันจะให้นายเพิ่มอีกนะ นี่อย่างกับฉันถูกแจ็คพอตเลยอ่ะ ยังไงนายก็สู้ฉันไม่ได้หรอก อย่ามาเวอร์เกินไปหน่อยเลย ตอนนี้ฉันก็คงจะรวยบ้างแล้วล่ะ นี่มันเป็นของร้านอาหารของเรานะ นายไปเช็ดโต๊ะต่อเลยไป แหมอย่างน้อยผมก็คงไม่ต้องทนหิวแล้วแล้วเนาะ วันนี้ผมมีงานพาร์ทไทม์อีกแล้วล่ะ ผมขอตั๋วชั้นบนที่หนึ่งครับ ดูหนังให้สนุกนะครับ ฉันขอด้วยค่ะ เยี่ยมไปเลย ฉันคนต่อไปแล้วล่ะ ดูหนังให้สนุกนะครับ สวัสดีตอนเที่ยง พวกเราเจอกันอีกแล้ว ขอบคุณมากเลยนะ อะไรกันเนี่ย นายก็จะมาดูหนังเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ เดี๋ยวฉันจะซื้อตั๋วให้หมดทั้งโรงเลย คุณแน่ใจหรือเปล่าครับ ใช่ แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวฉันไปดูหนังให้เต็มอิ่มเลย สุดท้ายฉันก็ได้ดูแจ็คกลีนนักแสดงคนโปรดของฉันบนจอใหญ่ๆสักที เขาบอกว่าเรื่องนี้เธอแสดงทุกอย่างเองเลยล่ะ รีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันซื้อทุกที่หมดแล้วล่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นายนั่งแค่ที่เดียวไม่ได้หรือไง ฉันจะได้ดูหนังเงียบๆสักที นี่แหละเหตุผลที่ฉันต้องเหมาโรงเนี่ย <laughs> แจ็คกลีนเธอเจ๋งมากเลยล่ะ นี่เขาคิดว่าเขาจะมาแข่งกับฉันได้งั้นเหรอ ฉันขอตั๋ว VIP สำหรับหนังเรื่องนี้ที่หนึ่งนะ ว้าว แบบนี้คงเป็นหนัง 20 ดีเลยมั้งเนี่ย ฟังดูน่าสนใจมากเลย เดี๋ยวผมช่วยถอดเสื้อโค้ทให้เองนะครับ ป๊อปคอร์นเนี่ยรวมอยู่ในค่าตั๋วแล้วแล้วครับ ขอบคุณมากเลยนะ ไหนมาดูหนังเรื่องนี้กันหน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะเล่นให้คุณดูสดๆเองเลยค่ะ นี่มันแจ็คกลีนเบรเกอร์ตัวจริงเลยนี่นา เจ๋งไปเลย แจ็คกลีนเธอเก่งมากเลยนะ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมฉันชอบเธอ โอ้ฉันต้องเซลฟี่หน่อยแล้ว ที่รักยิ้มหน่อยนะจ๊ะ คราวนี้อเล็กซ์เขาต้องอิจฉาฉันมากแน่นอน แจ็คกลีนกันเหรอ ทำไมเธอเดินอยู่กับคนอื่นแบบนั้นน่ะ เพราะว่าฉันไม่ใช่ผู้ขี้แพ้อย่างนายไง นี่เธอตัวจริงเลยเนี่ย พวกเขาทำตัวเหมือนเด็กกันอีกแล้วอ่ะ ขอโทษทีนะครับ ผมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม แน่นอนได้สิจ๊ะ ขอบคุณมากเลยครับ ผมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของคุณเลยนะ ฉันดีใจมากเลย ไปก่อนนะ ว้าว ฉันยังไม่มีโอกาสได้ถ่ายรูปกับเธอเลยอ่ะ นี่มันเป็นเพราะนายเลย หยุดทะเลาะกันได้แล้วนะครับ ฉันชอบงานนี้จังเลย ขอทางฉันหน่อยสิ ไม่ ฉันต่างหากที่ต้องได้ไปก่อน นายนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลย ไม่ นายต่างหากโอ้ดูกล้ามอันนี้สิ เดี๋ยวฉันก็มีแบบนั้นแล้วล่ะ อันนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันว่าฉันต้องแอบเอาเงินไปซ่อนไว้ที่พุงของฉันก่อนแล้ว แล้ววันนี้ล่ะ เอ้ย นี่มันน่าขยะแขยงมากเลย ฉันว่ากล้ามแบบนี้น่าจะดีกว่านะ ฉันเตรียมเหรียญพวกนี้มาแล้วล่ะ เกือบจะได้แล้ว ทุกคน ทำไมพวกนายไม่มาออกกำลังกายกันหน่อยอะพวกเรากำลังทำตามแบบนี้กันอยู่ไง เลิกเพ้อเจ้อกันได้แล้ว ตามฉันมาเร็ว นี่มันยากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะเนี่ย ดูเหมือนอเล็กซ์เขาจะไม่ใช่แค่คนที่รวยที่สุด เขายังแข็งแรงมากเลยด้วย ทำไมเขาทำเหมือนมันง่ายมากเลยอะ แบบนี้ฉันตามเขาไม่ทันหรอก ไม่ จริงๆเขาก็แค่รวยกว่าน่ะ บางทีการปั๊มกล้ามแบบนี้อาจจะง่ายกว่านะ 1 2เป็นไปได้ไงกันเนี่ย มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวฉันจะแสดงให้นายดูเอง 8 9 อุ้ย พอแล้วล่ะ ตอนนี้เรามาแข่งกระโดดไกลกันดีกว่า อีริก นายก่อนเลย ได้เลย ฉันพร้อมอยู่แล้ว แหม งั้นโชคดีก็แล้วกันนะ นายเห็นไหมล่ะว่าฉันทำอะไรได้บ้าง แบบนี้นายคงจะทำไม่ได้แล้วนะอเล็กซ์ ฉันกระโดดได้ไกลกว่านายแน่นอน ดูแล้วก็เรียนรู้ไว้ซะ เดี๋ยวฉันจะคอยจับตาดูนายให้ดีเลยล่ะ โอ้วู้ฉันทำลายสถิติของนายได้แล้ว เฮ้ย นี่มันไม่แฟร์เลย ฉันเจ๋งกว่านายเยอะ เห็นไหม พีท นายไปช่วยเขาทำไมอ่ะ เขาเป็นหัวหน้าของฉันนะ ที่นี่เป็น sport club ของเขาอ่ะ นี่นายเคยมาที่นี่บ้างหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของนายหรอกนะ ฉันว่านายน่าจะไปอาบน้ำหน่อยนะ นายตัวเหม็นมากเลย งั้นก็ได้ การอาบน้ำหลังออกกำลังกายเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมากเลย ว้าว นี่มันฝักบัวเพชรวิบวับเลยเนี่ย อเล็กซ์ก็ทำได้ดีอยู่นะ ทองคำแบบนี้มันดีต่อผิวพรรณและผมของฉันมากเลย อยากรู้จังว่าอันนี้มันเป็นอะไรกันนะ อิวสงสัยฉันคงต้องไปอาบน้ำใหม่แล้วล่ะ ใครเป็นคนคิดฝักบัวอันนี้กันนะ ฉันว่าอเล็กซ์ต้องเป็นคนทำเรื่องนี้แน่เลยอะ ฉันใกล้ทำเสร็จแล้วล่ะ อีกแค่ไม่กี่นาทีเอง เงินของพวกเขาต้องเป็นของฉันแน่นอน ฉันรู้จักท่านประธานาธิบดีด้วยนะ เดี๋ยวก่อน มีใครส่งข้อความให้ฉันด้วย เป็นไปไม่ได้ มีคนมาแฮ็กบัญชีฉัน แล้วขโมยเงินของฉันไปหมดเลยเหรอ ตอนนี้ฉันก็เป็นคนที่รวยที่สุดแล้วสินะ โอ้ เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ฉันก็โดนแฮ็กเหมือนกันงั้นเหรอ ฉันว่านายน่าจะดีใจเร็วเกินไป หวังว่าพวกคุณจะชอบกันนะครับ นี่ใบเสร็จของพวกคุณครับ ขอบคุณมากเลยนะ มันอร่อยมากเลยล่ะ จ่ายไม่ได้อะครับ งั้นเอาไปให้อิริกจ่ายก่อนเลยก็แล้วกัน นี่ครับ ได้ งั้นได้เลย ฉันไม่เคยมีปัญหาอยู่แล้ว ของคุณก็จ่ายไม่ได้เหมือนกันครับ ฉันเจอบัตรอีกใบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวฉันจ่ายให้นายด้วยก็ได้นะ ไม่ได้อีกแล้วครับ นี่มันหมายความว่าอะไรกันเนี่ย งั้นข้อความนั้นก็เป็นเรื่องจริงสินะ พวกเราล้มละลายแล้วล่ะ ได้โปรดอย่าเรียกตำรวจเลยนะ พวกเราไม่มีเงินจ่ายเพราะว่าบัญชีของพวกเราโดนแฮกน่ะแหมไม่ต้องแพนิคไปหรอกนะครับ ผมคิดอะไรออกแล้ว ผมมีเงินเก็บอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวผมช่วยจ่ายให้พวกคุณเอง แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ นี่นายจะทำแบบนี้เพื่อพวกเราจริงๆเหรอ ผมปล่อยให้เพื่อนผมต้องลำบากไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าพวกเราทำไงกันดีอะคุณสามารถมาทำงานที่ร้านอาหารนี้ได้นะครับ ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยอะแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับการทำความสะอาดแบบนี้สักเท่าไหร่ นี่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกคุณทำผิดหมดเลยอะครับ มีอะไรเหรอ ดูแล้วเรียนรู้ไว้นะ ขั้นแรกคุณต้องทำให้มันเปียกซะก่อน จากนั้นก็บิดให้แห้ง แล้วก็เริ่มถูพื้นได้เลย เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ไปฝึกได้เลยนะ กวาดพื้นต้องทำแบบนี้นะครับ นี่พีท ฉันว่าฉันทำได้แล้วล่ะ คุณต้องทำแบบนั้นแหละครับ ฮ่าฮ่าขอบคุณที่ช่วยสอนฉันนะ เดี๋ยวผมจะช่วยสอนให้พวกคุณพับกระดาษทิชชู่เองนะครับ งั้นเรามาเริ่มจากอะไรง่ายๆกันก่อนดีกว่า เรามาพับนกกันดีกว่านะครับ พนักงานเสิร์ฟก็ทำเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเนี่ย งานนี้มันน่าสนใจกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยอะ ฉันว่าฉันทำได้แล้วล่ะ แหมสงสัยต้องฝึกเพิ่มหน่อยแล้วล่ะครับ แล้วคุณล่ะ เรียบร้อย มันดูเหมือนนกหรือยังอะ ไม่เห็นจะเหมือนตรงไหนเลยครับ โอ้พวกเราคงต้องพยายามกันหน่อยแล้วล่ะ ทุกคน พร้อมจะทำงานกันหรือยังครับ พร้อมแล้วล่ะ คุณต้องจดรายการอาหารลงไปในนี้ด้วยนะครับ รับไปเลย พวกเราจะไม่ทำให้นายผิดหวังเลยล่ะ เยี่ยมมากครับ โอ้ ดูนั่นสิ มีลูกค้ามาแล้วล่ะ ที่นี่ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปที่โต๊ะได้เลยนะครับ ทุกอย่างต้องเรียบร้อยแน่นอน ผมเชื่อในตัวพวกเขามากเลยอะสวัสดีครับคุณผู้ชาย คุณจะรับอะไรดีครับ งั้นฉันขอคาปูชิโน่แก้วหนึ่งก็แล้วกัน เลือกได้ดีมากเลยครับ ลูกค้าอยากได้โมคาชิโน่น่ะ เข้าใจแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจัดให้เอง แฟรปปูชิโน่สินะ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรกันเนี่ย นี่พวกเขาหูตึงกันหรือเปล่า ลองถามเขาหน่อยสิว่าเขาอยากสั่งอะไรเพิ่มไหม ได้เลย รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ ไม่เอาแล้วอะได้เลยครับ ไม่เอาแล้วล่ะ เข้าใจละ สงสัยต้องจดลงไปหน่อยแล้วล่ะ นี่ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเขาถึงมีรูปภาพของพวกเราและบัญชีของพวกเราอยู่ด้วยล่ะ นี่มันแฮกเกอร์นี่นะกำลังจดแล้วล่ะครับ เขาเป็นคนที่ขโมยเงินของพวกเรา พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เขานี่แหละแฮกเกอร์ คุณแน่ใจหรือเปล่า งั้นเราห้ามปล่อยเขาไปเลยนะ คุณตำรวจเหรอครับ ช่วยมาที่ร้านทรุมทรุมทีนะครับ เจ้าหน้าที่แอนเดอร์สันมาแล้ว ใครทำผิดกฎหมายที่นี่งั้นเหรอ นี่ไงล่ะ คราวนี้นายจะไปขโมยใครไม่ได้แล้วนะ พวกเขาจำฉันได้ไงกันเนี่ย แล้วนายยังยืนอยู่ทำไมกันเล่า เดี๋ยวเราก็คงได้เงินคืนกันแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะพีท ไม่เป็นไรหรอก ผมเต็มใจมากเลยครับ ถ้านายไม่ช่วยพวกเรา พวกเราคงกลายเป็นคนไม่ค่อยมีเงินไปตลอดเลย ผมดีใจมากเลยที่พวกคุณไม่ได้เป็นคนล้มละลายแล้ว และเพื่อเป็นการขอบคุณ พวกเราเตรียมของขวัญมาให้นายด้วย นี่ไง ตอนนี้นายเป็นเจ้าของร้านนี้ไปเลย นายทำให้พวกเรารู้ว่า มิตรภาพเนี่ยมันสำคัญกว่าเรื่องเงินเยอะเลยล่ะ